ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประคบด้วยความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำแข็งนะครับหรือแช่น้ำเย็นก็ได้หรือการรักษาด้วยความเย็นก็มีคำถามมากมายว่าเวลาหลังจากที่ บาดเจ็บนะครับมีการกระทบกระแทกกล้ามเนื้อข้อต่อเนี่ยเราจะทำแบบใดนะครับ หลังการบาดเจ็บเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะครับตามข้อตามขาแขนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้อง พักการใช้งาน ในส่วนที่บาดเจ็บอันนั้นก่อนถูกไหมครับเช่นเราข้อเท้าแพลงอย่างเงี้ยเราก็ต้องพักการใช้งาน ข้อเท้าไปก่อนแล้วก็สำคัญที่สุดคือการประคบเย็นประคบเย็นนะครับไม่ใช่อุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือยกส่วนที่บาดเจ็บเนี่ย ให้มันสูงขึ้นก็คืออย่าห้อยขาถ้าสมมติว่าเราเป็นข้อเท้าแพลงเนี่ยก็คือพยายามยกขาขึ้นมาพาดเก้าอี้อะไรเวลาที่เรานั่งนะครับหรือว่ากลางคืนนี่เราอาจจะ ใช้หมอนหนุนปลายข้อเท้าเนี่ยให้สูงขึ้นเหนือระดับหัวใจนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็โดยหลักทั่วๆไปก็คือ ก็หยุดการใช้งานแล้วก็ประคบเย็นนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเขาก็จะบอกว่าในช่วง 2-3 วันแรกหลังจากที่เราบาดเจ็บ อันนี้หมอยกตัวอย่างข้อเท้าแพลงก่อนนะอย่างจริงๆแล้วอย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นข้อมือข้อแขนหรือหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ 2-3 วันแรกเนี่ยก็ต้องประคบเย็นก่อน นะครับแต่ว่าพอเลย3วันไปแล้วนะครับจะเลือกเย็นหรือเลือกอุ่นนี่อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนเลยบางคนก็ประคบเย็นรู้สึกจะชอบบางคนก็ประคบอุ่น ก็ได้แล้วแต่นะครับก็จะมีทั้งข้อ ดีทั้งคู่เลยนะครับปกติแล้วเนี่ยการประคบเย็นเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีใช้เวลา 10-20 นาทีอาจจะใช้ <coughs> ผ้ามาห่อผ้าบางๆก็ได้นะครับมาห่อน้ำแข็งแล้วก็วางประคบหรือว่าเราจะแช่ ความเย็นก็ได้นะประมาณ 10-20 นาทีนะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือตรงที่เราบาดเจ็บตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแผลเปิดมีเลือดออกแล้วประคบอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนะทีนี้เนี่ยประโยชน์ของมันนอกจากลดการบวมการอักเสบอะไรการปวดแล้วเนี่ยมันจะลดการเกร็ง ของกล้ามเนื้อได้ลดการเกร็งของกล้ามเนื้ออย่างเช่นอะไรบ้าง คนที่เป็นสโตรกเนี่ยนะครับเวลาที่เป็นสโตรกเนี่ยกล้ามเนื้อจะเกร็ง นะปลายเท้าจิกมือจิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ประคบความเย็นได้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องระวังหรือเป็นข้อห้ามเหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะไปประคบความเย็นเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยจะแพ้ความเย็นครับบางคนแพ้ความเย็นก็เลี่ยงเลยนะครับหรือว่า บางที ส่วนที่เราประคบเนี่ยมันขาดเลือดไปเลี้ยงนะอย่างเช่นว่าปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยงมันซีดยิ่งเราไปประคบเย็นปุ๊บเนี่ยมันกลับปรากฏว่าเลือดเนี่ยมันก็จะ ไปเลี้ยงได้น้อยลงนะครับก็ยิ่งซีดมากขึ้นนะครับก็จริงๆมันก็มีโรคบางโรคที่ว่า ไปเจอความเย็นแล้วเนี่ยเส้นเลือดจะหดแล้วก็เผลอๆเนี่ยคล้ำเลยนะครับขาดเลือดไปเลี้ยงอันนี้ก็ต้องระวังนะครับแล้วก็หรือเป็นข้อห้ามด้วยซ้ำไป แต่ในผู้ป่วยบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะ สื่อสารว่า ปวดนะบางทีเราไปประคบเย็นเขาเนี่ยเขาปวดแต่เขาสื่อสารกับเราไม่ได้นะเช่นผู้ป่วยติดเตียงพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่สามารถจะสื่อสารกับเราได้นี่ต้องระวังเลยแม้กระทั่งการแช่น้ำอุ่นหรือประคบอุ่นก็ตามเนี่ยบางที เขาอุ่นมากจนร้อนเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถจะบอกเราได้อันนี้เราต้องระวังว่าเราจะใช้ประคบเย็นแบบไหนนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราประคบเนี่ยถามว่าที่เข่าเนี่ย ประคบได้ไหมนะครับได้ครับเพราะว่าเวลาที่เราประคบเย็นหรือแช่น้ำเย็นเนี่ยอุณหภูมิก็จะเย็นลงตั้งแต่ผิวหนังลงไปเลยครับผิวหนังใต้ลงไปก็เป็นไขมันใต้ผิวหนังก็เย็นเหมือนกันกล้ามเนื้อลึกลงไปอีกก็เย็นเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งว่าเราประคบที่บริเวณข้อเข่าเนี่ย มันก็ลดการปวดการอักเสบของข้อเข่าได้ถึงแม้จะเป็นข้อที่ใหญ่ก็ตามนะครับ สุดท้ายก็คือวิธีการนะเราจะทำยังไงถ้าเรามีข้อบ่งชี้แล้วก็ไม่มีข้อห้ามในการประคบเย็นก็คือว่าเราอาจจะเอาน้ำแข็งเนี่ยนะครับมาห่อผ้าแล้วก็ประคบได้นะใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีหรือว่าเราเอาไป ส่วนนั้นนะไปแช่น้ำเย็นถ้าเป็นส่วนที่เราแช่ได้ก็ 10-20 นาทีเช่นเดียวกัน ทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราพยายามจะไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยมันน้อยกว่า 15 องศาเซลเซียสนะครับถ้าน้อยกว่า 15 องศาเซลเซียสเนี่ยเขาจะรู้สึกเขาไม่ค่อยสบายตัวแล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะใช้ก้อนน้ำแข็งนะครับมาถูมานวดบริเวณที่บวมเช่นว่าสมมติว่าเราข้อเท้าแพลงก็เอาน้ำแข็งเนี่ยมานวดถูเบาๆบริเวณข้อเท้าที่เรามีปัญหานะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการสเปรย์ด้วยความเย็นเห็นไหมครับเวลาที่นักกีฬาเขาบาดเจ็บตามสนามเนี่ยเขาก็ใช้สเปรย์หรือใช้ไนโตรเจนเหลวเนี่ย มาสเปรย์บริเวณนั้นเนี่ยอุณหภูมิตรงนั้นจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยประมาณ 20 องศาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะนั้นหลังจากที่เราจบคลิปนี้แล้วเนี่ยหมอ คาดหวังว่าเราคงจะไม่สับสนว่าหลังจากที่เรามีการบาดเจ็บเฉียบพลันนะครับของบริเวณข้อต่อกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยเราจะเลือกอุ่นหรือเลือกเย็นนะครับ3วันแรกเลือกเย็นหลังจากนั้นก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับ